ขอถามหน่อยนะคะ ไม่มีฟันใช้แล้วรู้สึกยังไงคะ
ทานอะไรก็ลำบากค่ะ เคี้ยวไม่สะดวก เคี้ยวไปแล้วมันก็ไม่ อาหารมันไม่ ไม่ละเอียด ไม่สบายเลยค่ะ รู้สึก
ยังไงคะ
อยากทานอะไร มันทรมานไงคะ ทานอะไรก็ทานไม่ได้ อยากทานอะไรก็ไม่ได้ทาน บางทีของพวกโจ๊ก ข้าวต้มอะไรอะ เราไม่อยากจะทาน มันก็ต้องทานค่ะ เพราะที่เราจะได้แบบ ทานเข้าไปมันจะได้อิ่ม แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนกับที่เราไปทานข้าว ทานผักสด อะไรเหมือนชีวิตประจำวันน่ะค่ะ ไม่ปกติอะค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากไว้ไหม
อืม อยากจะฝากว่า ให้ดูแลสุขภาพฟันให้ดีที่สุดอะค่ะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ดูแลให้ดีที่สุดอะค่ะ
อืม เนาะ
ทำให้สะอาดค่ะ
ขอบคุณนะคะ หมอโอคิดว่าการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น โดยไม่ต้องรอให้เจอกับตัวเองก่อน ก็เป็นวิธีการที่ดีวิธีหนึ่งนะคะ ดูแลฟันตัวเองให้ดีก่อนจะสายเกินไปค่ะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วและมีคำถามเพิ่มเติม สามารถฝากคำถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟันทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์ตามนี้นะคะ และสำหรับใครที่ต้องการรับข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟัน ก็อย่าลืมกดติดตามที่มุมด้านล่างขวาตรงนี้ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของหมอโอนะคะ สำหรับวันนี้หมอโอคงต้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ นอกจากแฟนเพจ dental lover dot com by หมอโอ แฟนเพจคลินิกทันตกรรมหมอโอ ก็ยังมีแฟนเพจกลุ่มคนรักหมอโอด้วยค่ะ ซึ่งหมอโอก็อยู่ทั้งสามแฟนเพจเลยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการเข้ามาทักทายกัน ก็สามารถเสิร์ชใน Facebook ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ